สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวมากๆเลยนะครับสำหรับจังหวัดสกลนครนะครับ ทางใดหนาวกับพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันในเด้อนะครับผมแต่ว่าถ้าอยู่ในเมืองอาจจะบ่หนาวนะครับผมวันนี้นะครับผมจะ มานำเสนอบอนที่ ทนอากาศนะครับผมทนความหนาวนั่นก็คือบอนสีบ้านๆนั่นเองนะครับ สำหรับบอนสีกอใหญ่ๆนะครับ ที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ลูกค้าก็รับไปบางส่วนแล้วนะครับผมยังมีกอนี้นะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับผมนี่กอนี้ก็เป็นบอนสีอิเหนานะครับเป็นไม้บ้านๆ เมื่อช่วงฤดูหนาวนั้นเขาจะกัดสีขาวสวยมากๆเลยนะครับซึ่งกอนี้เป็นกอใหญ่กออลังการมากๆเลยนะครับผม สำหรับบอนสีอิเหนากระถางนี่นะครับผมเป็นกอค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับผมแล้วมีจำนวนค่อนข้างที่จะหลายต้นนะครับ บอนสีอิเหนากระถางนี้นะครับผมได้ประมาณเกือบ30ต้นเลยนะครับผม20กว่าต้นเลยนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่500รวมส่งนะครับถ้าท่านใดชอบไม้ฟอร์มกอใหญ่ไปตั้งประดับหน้าบ้านกอนี้ก็เหมาะนะครับผมเพราะว่าเป็นสีขาวโดดเด่นมากๆเลยนะครับ แต่ใครชอบราคาเบาๆนะครับวันนี้ มีอยู่ 2-3 กอนะครับผมที่เป็นราคาจับต้องได้และก็ราคาบ่แพงมากนะครับผมฮกหลงกระถางนี้นะครับผมมี 5-6 ต้นนะครับผมกำลังไล่กัดสีมาแล้วนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่200รวมส่งนะครับผมแล้วยังมี กอที่ขยับขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะได้จำนวนหลายต้นนะครับผมประมาณ10กว่าต้นเลยนะครับผมนี่กำลังงอกหน่อขึ้นข้างๆด้วยนะครับสำหรับบอนสีฮกหลงกระถางนี้นะครับผมจะให้ราคาเบาๆไปที่300รวมส่งนะครับผมอันนี้ถือว่าแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับผมหรือว่าท่านใดอยากได้ไซส์กอขนาด ใหญ่ขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับผมมีกระถางนี้นะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับเป็นกอที่ใหญ่ขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ มีอยู่10กว่าต้นเลยนะครับผมกอค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่400รวมส่งนะครับผมอันนี้สำหรับท่านใดที่ชอบราคาเบาๆนะครับมาแบ่งอยู่3กระถางนะครับ หรือว่าขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ 0825698645 ก่อนตัดสินใจนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบสีชมพูสวยๆแบบคัดแจ่มๆมาให้นะครับสีชมพูเข้มๆราคาอยู่ที่550รวมส่งนะครับผมอันนี้ได้ต้นใหญ่ต้นชมพูสวยไปเลยนะครับผมและไปดูไม้อื่นๆกันนะครับผมว่ามีกระถางไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับ มาชมกันต่อที่บอนสีเพชรพระอุมานะครับผมสำหรับกระถางนี้เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์มีอยู่หลายต้นในกระถางนะครับ กระถางนี้มีอยู่ 4-5 ต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่350รวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบ บอนเข้มๆใบยาวๆนะครับผมโกนี่เหมาะเลยนะครับผม บอนใบยาวหงเหมราชนะครับผมกระถางนี้นะครับเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์มีอยู่2ต้นนะครับผมอันนี้ได้ต้นใหญ่เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่300รวมส่งเท่านั้นนะครับหรือว่าท่านใดที่อยากได้ไม้ใบใหญ่ๆนะครับมาต่อกันที่กระถางนี้นะครับผม ท่านใดที่ชอบไม้พื้นใบใหญ่ๆนะครับผมอันนี้ใบล้นฝ่ามือเลยนะครับสำหรับอันนี้คือ เศรษฐีสุพรรณนะครับผมสำหรับกระถางนี้ยังว่างอยู่นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะให้ราคาพิเศษอยู่ที่500รวมส่งนะครับอันนี้มีอยู่2ต้นใหญ่กับอีก1หน่อนะครับผมตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะครับกัดสีเต็มใบเลยนะครับผม ชมกันต่อที่ไม้พื้นใบสีแดงนะครับบอนสีฮองเฮานะครับ บอนสีฮองเฮากระถางนี้นะครับมีอยู่ 4-5 ต้นนะครับผมอันนี้จะขายอยู่ที่300รวมส่งท่านใดที่ชอบบอนสีนาคราชนะครับกอนี้นะครับได้10ต้นนะครับผมอันนี้จะขายอยู่ที่500รวมส่งนะครับใบยาวเรียวดีมากๆเลยนะครับอันนี้สำหรับไม้โทนใบสีแดงนะครับท่านใดที่ชอบติดต่อมาได้นะครับ มาชมกันต่อที่ไม้ ใบสีชมพูอย่างเช่นบอนสีปีกกินรีนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมกัดสีค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับกระถางนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์มีอยู่ประมาณ10ต้นนะครับผมอันนี้จะขายอยู่ที่500รวมส่งนะครับผมท่านใดที่สนใจก็ติดต่อขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมีบอนสวยๆมาแบ่งเรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ